ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ผู้เสียหายกว่า 20 รายทั่วประเทศเข้าแจ้งความผ่าน www.thaipoliceonline.go.th ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าได้ติดต่อจองห้องพักทางบัญชีผู้ใช้ Facebook ชื่อที่พักหรูออกทีวีและนิตยสารที่หัวหิน ชะอำบายบูนาวี ซึ่งดำเนินการโดยบริษัทบูนาวีหัวหินจำกัด เปิดให้ประชาชนโอนเงินประมูลห้องพักราคาถูก แต่กลับไม่ได้ห้องพักจริง หรือได้ห้องประมูลต่ำกว่าที่ประมูล สร้างความเสียหายกว่า 3 ล้านบาท ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท.ทำการสอบสวนสอบสวนทราบว่าบริษัทดังกล่าวนำภาพถ่ายจริงของโรงแรมที่พักหรูมาใช้โฆษณา ขายในราคาต่ำกว่าราคาจริงประมาณ 30-50% เริ่มต้นห้องละ 100 บาทขึ้นไป และยังมีค่าสมัครสมาชิกในการประมูลอยู่ที่ 100-400 บาทต่อบัญชีสมาชิก เมื่อเสร็จสิ้นจบการประมูลแอดมินจะลบโพสต์และข้อความทั้งหมดออก แล้วติดต่อส่วนตัวกับผู้เข้าร่วมประมูล แจ้งให้โอนเงินเข้าบัญชี อีกทั้งขายโปรโมชั่นที่พักในรูปแบบต่างๆหลายรูปแบบ เมื่อซื้อไปแล้วกลับไม่สามารถใช้ได้จริง ล่าสุดผู้ต้องหาเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สอท.แล้ว ตำรวจไซเบอร์รวบสาวแสบขบวนการหลอกลงทุนหุ้นปลอมหลังเดินทางกลับจากปอยเปตทำหน้าที่สแกนใบหน้าบัญชีแถว 2 เพื่อโอนเงินต่อไม่ให้ถูกอายัด อ้างถูกหลอกไปทำงานและถูกบังคับให้ทำงาน หากขัดขืนก็จะถูกช็อตไฟฟ้า จับขังให้ทานข้าววันละ2 มื้อ โดยคนร้ายเลือกเป้าหมายเป็นชายสูงวัยนักธุรกิจที่หลงเชื่อง่ายและมีฐานะ สร้างความน่าเชื่อถือเปิดบัญชีรับโอนเงินเป็นบริษัทจำกัด 2 บัญชี ห้างหุ้นส่วนอีก 2 บัญชี เหยื่อหลงเชื่อโอนเงินรวม 9 ครั้ง ภายในเดือนเดียวรายเดียวเสียหายเฉียด 3.7 ล้านบาท กลุ่มคนร้ายสร้างเพจปลอมหลอกลงทุนหุ้น อ้างมีนักลงทุนมืออาชีพคอยแนะนำ สร้างความน่าเชื่อถือเปิดบัญชีรับโอนเป็นบริษัทจำกัด 2 บัญชี ห้างหุ้นส่วน 2 บัญชี เหยื่อหลงเชื่อโอนเงินให้ ผู้ต้องหาอ้างว่าไม่มีงานทำ จึงเข้าไปหางานที่เพจ Facebook กลุ่มหางานชลบุรี ต่อมามี Facebook จำชื่อไม่ได้ทักมาว่ามีงานเป็นแอดมินเว็บพนัน และให้เปิดบัญชี 4 ธนาคารก่อน อ้างว่ามีเงินค่าจ้างให้ทำงานที่ปอยเปตประเทศกัมพูชา จึงตอบตกลง และมีชายชาวกัมพูชาพาหลบหนี ให้ทำหน้าที่สแกนใบหน้าเพื่อโอนเงินต่อไปบัญชีอื่น มีชายชาวจีนเป็นหัวหน้า ยาบ้าร่วงหนักเหลือเม็ดละ 10 บาท ผู้ค้านำมาจัดโปร 4 เม็ดร้อยขายคล่อง เจ้าหน้าที่บุกรวบได้คาของกลาง โดยชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอเขาฉกรรจ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เขาฉกรรจ์บุกเข้าตรวจค้นกระท่อมร้าง หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าที่กระท่อมร้างดังกล่าวมีกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาตั้งก๊วนเสพยาเสพติด จึงเข้าจับกุมไว้ได้พร้อมของกลางยาบ้า 2 เม็ด โดยรับสารภาพว่ามาร่วมกันเสพยาบ้าจริง โดยติดต่อซื้อยาบ้ามาจากนายแมนหรือแมนพระเพิงไม่ทราบชื่อจริง 4 เม็ด 100 บาท และยอมเข้ารับการบำบัด จากนั้นขยายผลมาดักสกัดจับนายแมนหรือแมนพระเพิง ซึ่งตระเวนส่งยาให้ลูกค้าที่บริเวณถนนสาธารณะทางเข้ากระท่อมร้างหลังดังกล่าว พบยาบ้า 3 ถุง 115 เม็ด สารภาพรับซื้อยาบ้ามาจากกลุ่มค้ายาในพื้นที่เขาฉกรรจ์ในราคาเม็ดละ 10 บาท แล้วมาจัดโปรโมชั่นขายให้ลูกค้า 4 เม็ด 100 บาท ไม่แบ่งขายเป็นเม็ด แต่ขายพ่วงทีละ 4 เม็ด 100 ยอมรับว่าช่วงนี้ยาบ้าราคาถูกมาก จึงนำมาจัดโปรทำให้ขายดิบขายดีคล่องขึ้น ชายนอนละเมอโดดหน้าต่างตกหลังคาพาดกำแพงการไฟฟ้าดับ กรณีเพจดังดาว8แถบนำเสนอภาพข่าวกรณีชายนอนละเมอตกจากห้องพักชั้น 5 เสียชีวิต ตำรวจสน.พระราชวังลงพื้นที่ พบผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุ 25 ปี อาชีพช่างกลึง นายจ้างเล่าว่าผู้เสียชีวิตทำงานมา 2 ปี เคยมาเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆว่าชอบนอนละเมอ บางครั้งนอนอยู่ชั้น 5 ตื่นเช้ามาอยู่ในห้องน้ำชั้นล่างเป็นประจำ ส่วนเพื่อนสนิทอีกคนก็เล่าว่าผู้เสียหายเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ไม่มีเรื่องเครียดใดๆ แต่ติดนิสัยชอบนอนละเมอ นายจ้างเคยให้คำแนะนำบอกกล่าวและคอยเตือนอยู่เสมอ นี่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังนำตัวเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตไปสอบสวนและสืบหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้ว ผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียนจากนางสาวชุติการธาดาจีนกิจสามีถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเมื่อกลางดึกของวันที่ 23 สิงหาคม โดยภรรยาเล่าว่าคนรู้จักโทรมาแจ้งว่าสามีถูกทำร้ายร่างกายให้ตามไปดูที่โรงพยาบาลแต่ทีมแพทย์แจ้งว่าอาการสาหัส เข้าแจ้งความพนักงานสอบสวนก็แจ้งกลับมาว่าสามีไปลักทรัพย์จึงถูกเจ้าของทรัพย์กระชากลงจากรถทำให้หัวกระแทกพื้นไม่มีการทำร้ายร่างกายแต่หลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดรวมถึงบาดแผลของสามีไม่ตรงกับคำให้การของฝ่ายคู่กรณีที่ให้การไว้กับพนักงานสอบสวนเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม นายนนทวัฒน์ดอกพุธเล่าเหตุการณ์มันเกิดเหตุว่าผู้ตายขอความช่วยเหลือให้ไปส่งที่จุดเกิดเหตุหลังลูกค้าติดต่อให้ไปซ่อมตู้หยอดเหรียญที่เกิดความขัดข้องขณะที่กำลังเดินทางไปเจ้าของโทรศัพท์เร่งให้รีบมาเมื่อผู้ตายโทรมาบอกว่ามาถึงแล้วแต่ขณะที่ผู้ตายเดินเข้าไปกลับมีกลุ่มชายฉกรรจ์3คนดักซุ่มปรีวิ่งมาทำร้ายทั้งพลั่วตักดินไม้แถมยังวิ่งไล่ตามตนตนจึงรีบขับรถหนีด้วยความกลัวโดยไม่รอผู้ตายมาทราบข่าวอีกทีถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วอย่างไรก็ตามตนจะเดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแต่ตอนนี้ญาติกำลังจัดงานศพที่จังหวัดระยองหวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวด้วย มาดูสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือกันบ้างพลตรีธนิศร อัศมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 มอบหมายให้ชุดจิตอาสาพระราชทานของหน่วยนำรถบรรทุกน้ำและกำลังพลของหน่วย ร่วมกับสถานีตาลชุม รถบรรทุกน้ำจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีภูมิ พระภิกษุสามเณรและประชาชนในพื้นที่ทำความสะอาดวัดโรงเรียนและบ้านเรือนอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ล้างถนนสายต่างๆที่ถูกน้ำท่วมขังในพื้นที่บริเวณวัดและบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้คืนสู่สภาพปกติโดยเร็วหลังฝนหยุดตกและระดับน้ำลดลงจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ส่วนที่วัดอาหามตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาพันเอกจิรายุทธจิตธรรมผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สั่งการให้จัดชุดปฏิบัติการร่วมกับกำลังพลของหน่วยพร้อมรถฉีดน้ำอเนกประสงค์ขนาด 6,000 ลิตรและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ฟื้นฟูศาลาประชาคมโรงเก็บสิ่งของอุปกรณ์และห้องสุขาและฌาปนสถานของหมู่บ้านฉีดล้างทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ให้กลับเข้าสู่สภาพปกติภายหลังน้ำลด ขณะที่นายอำเภอท่าวังผาก็ได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำหมู่บ้านสำรวจความเสียหายพื้นที่การเกษตรถนนหนทางที่ได้รับความเสียหายซึ่งพบความเสียหายเป็นบริเวณกว้างพร้อมให้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนฉีดล้างถนนให้กับหมู่บ้านต่างๆที่ได้รับผลกระทบด้วย เกษตรกรชาวเมืองสามหมอกระทมหนักจากเหตุอุทกภัยที่น้ำท่วมซ้ำซากกว่า 3 ครั้งในรอบเดือนต้นกล้าข้าวปลูกใหม่ที่นาที่สวนถูกน้ำท่วมเสียหายเจ้าหน้าที่รัฐแค่มาเก็บข้อมูลแล้วก็เงียบหายด้านในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนระบุพื้นที่การเกษตรที่ถูกน้ำท่วมต้องรอให้น้ำลดเข้าสู่ภาวะปกติถึงจะดำเนินการช่วยเหลือได้ส่วนพื้นที่ที่น้ำลดแล้วก็ให้ทางอบต.เร่งเข้าไปดูแลช่วยเหลือชาวบ้าน โดยนายสังคมคัดเชียงแสนในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนกล่าวว่าสถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนปัจจุบันเกษตรกรจะประสบปัญหามากในพื้นที่ตำบลหมอกจำแป่ตำบลปางหมูโดยเฉพาะที่บ้านกุงไม้สักตำบลปางหมูมีน้ำท่วมขังที่นาใต้สะพานซูตองเป้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังมากกว่า 23 วันแล้วส่วนที่บ้านทุ่งกองมูก็ยังคงมีน้ำท่วมขังเหมือนกันอย่างไรก็ตามเรื่องการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรนั้นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังได้ให้ทางผู้ใหญ่บ้านและอบต.ทำการสำรวจยอดผู้ได้รับผลกระทบและจะสามารถให้การช่วยเหลือได้ก็ต่อเมื่อน้ำลดสามารถสรุปความเสียหายได้ส่วนพื้นที่ที่น้ำลดแล้วก็เร่งให้ทางอบต.ดำเนินการจัดสรรงบประมาณในการเข้าไปให้การช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน เล่นน้ำตกชมผีเสื้ออุทยานแห่งชาติปางสีดาวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าอุทยานแห่งชาติปางสีดาหรือที่เรียกกันว่าน้ำตกปางสีดาเป็นที่เที่ยวยอดฮิตในช่วงฤดูฝน เป็นน้ำตกจากผาหิน3ชั้นสูงราวๆ10 เมตร ด้านล่างจะเป็นแอ่งน้ำและลานหินกว้าง ที่ไว้ให้เราเล่นน้ำกันชิลๆ บรรยากาศก็ร่มรื่นสุดๆ เหมาะกับการพักผ่อน ถ้าได้มาเที่ยวในช่วงหน้าฝนก็จะได้เห็นสายน้ำไหลลงแบบแผ่เต็มลานน้ำตกสวยงามมาก ที่นี่ยังเต็มไปด้วยผีเสื้อมากมายหลายสี น้ำตกปางสีดามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้บริการนักท่องเที่ยว เช่นที่พัก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านของฝากที่ระลึก พื้นที่นั่งปิกนิก ที่จอดรถกว้างขวาง ห้องน้ำสะอาด อย่างที่บอกว่าเป็นฤดูของการท่องเที่ยวเลยทีเดียว
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ